โอ้ ท่านพี่ยกนิ้วให้เลยนะ
ยังแซ่บเลยใช่ไหม
อือหือยังแซ่บเลย
<laughs>
ดูท่าชิมของอาจารย์ อืม อาจารย์ครับถ้าขูดอาจารย์ขูดทีเดี๋ยวผมกลืนน้ำลายเฮือกทีหนึ่งเลยครับ
แซ่บ เอ้ยน้ำลายไหล
ขอโจรนะครับ
อ้าวเสร็จแล้ว
อืมนี่ ฝีมืออาจารย์
ส้มตำ
อืม ใครจะว่าเราทำเสียงดังก็ช่างเขาเพราะว่า
มันแซ่บ
มันแซ่บ <laughs>
นะ
มันแซ่บ เราแซ่บ
พี่เดช
โอ้ มันแซ่บจริงๆนะพี่
แซ่บหรือยัง
อืม โอ้ ท่านพี่ยกนิ้วให้เลยนะ
ยังแซ่บเลยใช่ไหม
อือหือยังแซ่บเลย
<laughs>
ว้า
ดูท่าชิมของอาจารย์ อืม
อืม ใครจะว่าเราทำเสียงดังก็ช่างเขาเพราะว่า
มันแซ่บ
มันแซ่บ <laughs>
นะ
มันแซ่บ เราแซ่บ
พี่เดช
โอ้ มันแซ่บจริงนะพี่
แซ่บหรือยัง
อืม โอ้ ท่านพี่ยกนิ้วให้เลยนะ
ยังแซ่บเลยใช่ไหม
อือหือยังแซ่บเลย
<laughs>
ว้า